ทักทายพ่อแม่พี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bawsodsai ครับพี่น้องครับ นี่ Bawsodsai บ่ได้อยู่ไส อยู่ทุ่งนาครับ <laughs> ฟาร์มฟาร์ม <laughs> Bawsodsai มายกสะดุ้งครับพี่น้องครับ มื้อนี้คือตอนนี้ <laughs> น้ำมาครับ แต่มายกสะดุ้งพี่น้อง อืม หากับข้าวเที่ยงก่อนครับ ก็บ่ได้จกเงินในกระเป๋าซื้อเพิ่นครับ สิบบาทยี่สิบบาทก็แม่นเงินเด้อพี่น้องเออแต่ว่าเฮาไปหาปลานี่ ไปปิ้งครับโรยเกลือตำใส่บักถั่วอะบ่หลายอย่าห่างครับยกรถ <laughs> ผู้ถาเบิ่งก็ถาเบิ่ง <laughs> อ่าบาทนี้บ่มีครับบ่หมานบ่หมานอืมปลาก็บ่ได้หลายแล้วครับพี่น้องปลาก็บ่ได้หลายครับเนี่ยเห็นบ่ครับพี่น้องครับบ่ได้หลายก็พอได้ปิ้งเที่ยงอยู่ครับเนี่ยครับพอได้ปิ้งเที่ยงอยู่เพราะว่าน้ำเพิ่งมานะครับไปยกต่อครับเข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วยกเร็วบ่ได้ครับยันสะดุ้งหักพี่น้องโอ้นะครับสองโตครับพี่น้องครับมันมันครับมันมันปลาขาวบ่อ่าปลาสีดีอีกแล้วครับพี่น้องบ่ถือกันพอแล้วครับอู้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 อยู่เด้ออยู่เด้ออยู่เด้ออยู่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 โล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 โอ้อยู่อยู่ครับพี่น้องครับบาทนี้โอ้แจ๋วเลยครับปลากำลังเข้ามาครับพี่น้องได้ส่วนมากก็ปลาสลิดแหละครับหมดปลาขาวเริ่มมาเลยครับนี่นะนะครับสลิดพี่น้องสลิดนะโอ้สีหักอีกแล้วพี่น้องขั้นสะดุ้งก็ได้โอ้ยปลารดครับปลารดพี่น้องปลารดปลารดครับอย่าออกเด้ออย่าออกเด้อ อุ้ย จั่งใดข้อยสิได้เนาะบัดนี้เนาะ สิบ่ได้กระคุพี่ว่าตรงเอา ปลารดครับพี่น้อง จั่งซี้แหละครับ เอา ปลดยากครับ มีเฮ็ดจั่งซั้นเอาเลยครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ พอซะก่อนพี่น้องครับ รอนะครับ พออยู่พอกินแล้วครับ สรุปผลงานกันนะพี่น้องครับ ได้อยู่ครับ ได้พอเปียงเที่ยงอยู่พี่น้องนี่นะครับ มันมา นำกันครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดนะครับ มักคลิปนี้หาอยู่หากินนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ Bawsodsai นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ